ยินดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้มาดูความทะเล้นของเจ้ามีตังนะครับ นี่นะครับ ไม่มีใครเล่นด้วย งอนทำท่างอน น่ารักไปอีกแบบนะครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ ใครสายทาสหมานะครับ ต้องดูนะครับ นี่นะครับ นี่ pitbull งอนเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> นอนก็ได้ฮะใครไม่เชื่อให้ดูอีกทีอะนี่ไง pitbull มอนงอนเป็นยังไง ดูสิ นี่ไม่ยอมเล่นกับผมเหรอ ผมมุส่าห์งอนแล้วนะอ่ะยังไม่ดวกจริงๆ นะจ๊ะเนี่ยแต่มันงอนแต่มันงอนไม่เล่เล่เล่ซะด้วยเนาะเนาะดูชัดๆนะครับ นอนก็ได้ <laughs> ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง bookma leawkubbb ด้วยนะครับ